หม่องใดก็งามหม่องนั้น
ห่างกันโพด
นะต่อยเบิ่งแน่เด้อขะหน่อยพอได้เออ ของดีของงาม
อุ้ยห่างกันโพด
เอ้ยแอบพูดก็บ่แม่นธรรมดางามว่าซั่น อันนี้แอบยางพารา
เฮ้ยเอาถุงนี่ออกนะเธอ
เออไม่สาพุ่น
หลบเอาหลบ
เพิ่นได้ก็แขนใหญ่อีกโพดให้ขะหน่อยเป็นหยังแน่
เออเอาหลบออกมาจากกล่อง เออ
ถ้าไม่ได้ถึงเอาของข่อยไปอันหนึ่ง
แม่นบ่ให้ขะหน่อย
เอาไปกับคนละกิ่งฉันเลยล่ะ
คนละกิ่งให้ขะหน่อยเป็นหยังเขาเป็นบุญตา
ให้เป็นอย่างไรเนาะว่าไปเรื่อยๆ
ได้สิให้ขะหน่อย
สิเอาฮอดเกิบบ่บัดนี้
ก็ของมูลข่อยแม่โอ้บ่แม่นของมูลดอกเขา
แม่นบ่
แต่กี้
สังกะสีเพิ่นเว้า
สั่งเขาให้มันซ้ำแขนข่อยเลยเด้
โอ้สั่งให้เขาตีให้บ่ขะหน่อย
แม่นสั่งมาตีเลยเบิ่งเจ้าของบ่เคยได้ใส่จักเทื่อ
เอาตาออก
มาให้ขะหน่อยใส่เป็นหยังซั่นน่ะ
โอ้ยมันใส่จังไดมันตีน้อย
เอานี่
ตาตา
<laughs>
ตา
ข่อยสั่งให้มันได้สำหรับข่อยเลย
แม่นบ่เออ
เออ
ใส่กระตาม
แต่กี้ข่อยตีไว้เป็น10 10คู่แม่ไม่ใช่ถึงเอาของข่อยไปบ่ใส่บ่ได้
เอาไปเบิดเลยแม่นบ่
มันใส่บ่ได้มันใส่บ่ได้แล้วก็งงออกแนวนี้ใส่แหม่โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งแหม่
เออแม่นบ่ ของขะหน่อยซื้อมาแต่เชียงใหม่ 13,000 น้ำหนักประมาณบาทหนึ่งหรือ2 บาทเนี่ย 13,000 แล้วอยากได้หลาย
บาทหนึ่งมันบ่แม่น13,000เด้แม่ออกคันเจ้าอยากได้กำไรถือแค่นั้นไปซื้อที่ร้านทองบาทละ 750 ถ้ามันขึ้นไปกับ800
บ่อัน ขะหน่อยซื้อสำเร็จเขาตีขึ้นห้างแล้วเรียบร้อย
บ่แม่นสำเร็จก็คันเงินแท้นั่นสำเร็จนั่น อย่างนี้พ่อใหญ่เริ่มนี่เด้อแนะนำบ้านหนองคูก็ได้ ทำ
คันซื้อแม่นเงินไปเพิ่นตี
ไปทางเลยเงินแท้เงินแท้100%เพิ่นเอานำ บาทละพัน
บ่ คันแม่นเราซื้อเม็ดเงินไปเองซื้อเม็ดเงินขะหน่อยไปซื้อ
ซื้อแม่เงินไปเองแฮงดีโอ้ซื้อแม่เงินไปเองสิบ่งาม
ขะหน่อยเคยไปซื้อเม็ดเงินอยู่เมืองศรีสะเกษแต่เฮานะร้านทองเก่าแก่ในเมืองศรีสะเกษแต่เฮานี่เม็ดเงินเป็นเม็ดน้อยๆเนาะเอาไปให้สร้าง
เม็ดละ 1,500
ไปสร้างเขาตี 1,500 1,500
ตุลาเม็ดละ1,500
1,500น่ะเพราะเขาก็ใส่กระทุงไว้เนาะเขาก็ชั่งน้ำหนัก เออกลับไปให้สร้างทองสร้างจังซี่แล้วเขาตีเขาก็เอาราคา ขะหน่อยนั่นไปซื้ออยู่หม้องเขาตีเงินแท้อยู่ จังหวัดเชียงใหม่เขาตีขึ้นห้างคือห้างเซ็นทรัลคือห้างอิหยังเฮามีตาประทับคือทองเด้ขะหน่อยซื้อตอนนั้น 12,000 หรือ 13,000 2 บาทเด้ขะหน่อยซื้อน้ำหนัก
เอ๊ะ
ข่อย
2 บาท
น้ำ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 เอา
แพงขนาดเลย
ไปตีขจรหัวให้อีนางโม่โม่เจ้านั่น
แม่น
บาทหนึงคนนี้ล่ะทางละ50
บ่
ตังค์
โอ้ขะหน่อยบารมีอีหมอโมคือหลายแท
เอาบ่หลาย้จะใส่แม่กับพี่ชายข่อยแม่พี่ฮักพี่แพง
แต่กระจอนหู เออโกยไปทางใดล่ะโมโม ข่อยสิขอเอากระตากระบุ้งมันเดี๋ยวนี้ข่อยสิไปหาเห็ด
บาทเท่าใดบาทละ50 ตังค์
บาทละ50 ตังค์เพิ่น
โอ้ยเงินมันมีค่าเนาะ
มา อันได้หอดกระจอนหูแหม
กูมือบาทละ 500ก็สู่บาท50 ตังค์บ่ได้เด้
ข่อยสิขอเอากระตาหมากดอกนี่ข่อยสิขอเอากระบุ้งนี่ข่อยสิไปหาเห
เอาเบิด
ไปจังใด็
ดพอได้มาข่อยสินำไปหอดวัดซักกำแพงหน่อยข่อยสิเอาแกงเห็ดไปให้กิน เรียกว่า FC เพิ่น เณรเดี่ยว เบิ่ง TikTok นี่เบิ่งเบิ่งคือสะเจ๋งว่ามีเบื่อได้เปิดเบิ่งจนหลับเพิ่นเทศน์เพิ่นรำให้หาน่ะนะ ขี่หมูหน่อยก็ขี่เว้าเทศน์อันให้พรแม่ออกก็เว้าให้พรแม่ออกเบิ่งว่าซั่นอยู่บวชให้ได้เป็นเจ้าคนในคนเป็นเจ้าอาวาสวัดเด้อครองวัดจนเฒ่าจนแก่เด้อขะหน่อยตายแล้ว บ่เปื่อยเด้อเอาให้ฮอดเจ้า อนเด้อ บ่ต้องสี
ใส่บ่เปื่อย กินให้เป็นคน
เออ
ก็จกใส่ให้ก่อน
บ่ จกใส่ให้ จก